สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาเช็คพลังงานนะคะชาวธาตุลมนะคะ เดือนกรกฎาคมนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคมนะคะ สิ่งดีสิ่งใดที่กำลังจะเข้ามารออยู่เดือนกรกฎาคมนะคะกำลังจะเกิดอะไรขึ้นกับชาวธาตุลมบ้างนะ ราศีกุม ราศีมิถุน และราศีตุลนะคะ รายละเอียดนะคะ วันที่นะคะ อยู่ที่ใต้ description box นะคะ เอาละค่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับชาวธาตุลมนะคะ เรามาดูว่าอะไรกำลังจะเข้ามารอชาวธาตุลมอยู่นะ ในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะนะเป็นการเช็คพลังงานนะคะ นะรวมทุกเรื่องเลยนะคะกำลังอะไรจะเข้ามาอะไรที่รอชาวธาตุลมอยู่บ้างนะ สิ่งดีๆ สิ่งใดๆที่นะคะ อาจจะเป็นข่าวดีรอเซอร์ไพรส์อยู่ไหมนะคะ เงินงานความรักความสัมพันธ์เราจะเช็คเป็นพลังงาน energy นะคะ ชาวธาตุลมคะ ขอบคุณมากๆสำหรับคนที่มากดติดตามและกด Subscribe นะคะเอาละค่ะ นะคะ เราจะมาดูว่าอะไรรอคุณอยู่นะ อะไรรอชาวธาตุลมอยู่ว้าวนะคะ6ถ้วยนะคะ ความสุขความรักนะคะ นะคะพลังงาน energy ของความสุขความรัก พลังงาน energy ของคนอายุน้อยกว่า เรื่องราวเหตุการณ์เก่าๆหรืออะไรในอดีตนะคะ อาจจะเป็นมิตรภาพความสัมพันธ์เพื่อนความรักหรืออะไรก็ได้นะคะ อะไรรอคุณอยู่นะคะว้าวนะคะอะไรรอคุณอยู่Wheel of Fortune นะคะ เขาบอกว่ากงล้อแห่งโชคชะตานะคะ อะไรบางสิ่งบางอย่างสถานการณ์นะคะ อาจจะได้หมุนวนให้คุณมาเจอพลังงานอะไรที่เป็นแบบเก่าๆนะคะ ลูกค้าเก่าเพื่อนเก่าความรักครั้งเก่าคนเก่าๆนะคะ หรือ เราอาจจะนึกถึงเหตุการณ์เก่าๆเรื่องราวเก่าๆอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ มีอิทธิพลของอะไรคะ เวลาเรานึกนะคะ อาจจะเป็นเรื่องราวเก่าๆในอดีตที่มันจบไปแล้ว ชาวธาตุลมนะคะ อาจจะ เหมือนว่าเราฝันถึงเรานึกถึงนะคะ มีการตระหนักอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรืออาจจะมี energy ของใครบางคนนะคะ King of Swords นะคะ ที่ทำไมคะ คนเก่าๆอ๋อนะคะ มันขึ้นเรื่องมาเลยแบบว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้นชาวธาตุลมอะไรที่ดีกำลังรออยู่ มันเหมือนว่าสถานการณ์เก่าๆคืออะไรอะพ่อของลูกแม่ของลูกหรือใครคะKing of Swords ที่มีอิทธิพลนะคะ นะคะเขาบอกว่าเหมือนเขาหรือเธอคนนี้อาจจะติดต่อคุณมานะคะอยู่ต่างจังหวัดต่างถิ่นแดนไกลนะคะ คล้ายๆเหมือนแฟนเก่า นะคะ แฟนเก่าความรักครั้งเก่าคนที่ทำไมคะมีพลังงาน energy ของ เรื่องราวเหตุการณ์ในอดีตนะคะ ที่อาจจะทำไมคะ รอคอยอาจจะมีเคลียร์อะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือจะมีการติดต่อสื่อสารเข้ามาพูดคุยอยู่ในระหว่างตัวเลือกนะคะ ทางแยกมาถึงทางแยกแล้วนะคะ นะคะ นะมาถึงทางแยกแล้วนะคะ ซ้ายหรือขวานะคะ จะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ เป็นการกลับมาเคลียร์พลังงานอะไรเดิมๆที่เก่าๆนะคะ สถานการณ์อะไรที่กำลังรอชาวธาตุลมอยู่ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ แน่นอนแหละน่าจะเป็น energy อะไรเก่าๆนะคะ ที่คุณคิดหรือนึกถึงบางครั้งเราอาจจะไม่ได้เจอสถานการณ์ที่เป็นเหตุการณ์นะคะ คือเป็นพลังงานความรู้สึกที่เรานึกขึ้นมานะคะ ย้อนหวนไปคิดก็ได้เช่นกันนะคะ ชาวธาตุลม เพราะมันเป็นแค่พลังงานที่ทำไมคะ อยู่ในความรู้สึกของตัวคุณเอง ตุลกุมมิถุน แล้วเราก็ทำไมคะ เครียดวิตกกังวล เอ๊ะ เราจะทำอะไรยังไงกับสถานการณ์นี้ แต่ใครบางคนนะคะ บางท่านก็คือชาวธาตุลมเนี่ย จะมีคนที่เป็นคนเก่าเนี่ยทักทายมา และทำให้คุณเครียดคิดวิตกกังวลนะคะ ใครบางคนอาจจะมีลูกหรือมีเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว เป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวอะไรอย่างนี้นะคะ อาจจะมีการพูดคุยอะไรบางสิ่งบางอย่างในสถานการณ์นะคะ นะ เขาบอกว่าบางสิ่งบางอย่างที่กำลังรอคอยคุณอยู่นะคะ บางครั้งนะคะ ในตอนนั้นอาจจะมาถึงเขาเรียกว่าอะไรอะ ทางแยกนะ แยกกันนะคะ ห่างกันมีปัญหาในความรักความสัมพันธ์หรือตัวเลือกนะคะ ตัวเลือกทางเลือกนะคะ ความรักความสัมพันธ์หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เจ็ดถ้วยมันเหมือนว่า อยู่ในห้วงฝัน อยู่ในห้วงจินตนาการ หรือเรานึกถึง หรือเราฝันถึงไป และทำให้เราเครียดวิตกกังวล และเราก็กลับมานึกคิด อย่างนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ เขาบอกว่ามันจะมีความมั่นคงที่รออยู่นะคะ ใครบางคนอาจจะมีการติดต่อสื่อสาร และทำไมคะ เขาหรือเธอคนนี้อาจจะมาแบบว่า พูดคุยเรื่องซีเรียสจริงจัง ทำให้คุณเครียดก็ได้ มันอาจจะเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆก็ได้นะคะ ชาวธาตุลมคือมีความมั่นคงนะคะ คนคนนี้มีความเป็นผู้ใหญ่ มีความรับผิดชอบ รู้จักความผิดชอบชั่วดี ในอดีตอาจจะเกิดอะไรขึ้นกับชาวธาตุลมก็แล้วแต่ แต่สถานการณ์นี้มันเหมือนว่าเราจะได้กลับมาเรียนรู้กันใหม่อีกสักครั้งหนึ่งไหม ให้โอกาสไหม สำหรับคนที่น่าจะเป็นพลังงาน energy ของคนที่มีครอบครัวแล้ว หรือมีลูกอะไรแบบนี้ มีการกลับเข้ามาเคลียร์ของ ทำไมคะ ของพลังงานที่มันเป็นแบบคนที่เรารอคอยนะ คนที่ห่างไกลไปก็ได้นะคะ ต่างประเทศต่างจังหวัดต่างถิ่นแดนไกลอะไรแบบนี้นะคะ มีความมั่นคงเกิดขึ้น มันเหมือนว่ามันเป็นวิบากที่ทำให้เขากับเราต้องห่างกันไป ตอนนี้ถึงพลังงานของความโชคดีนะคะ แล้วก็เขาบอกว่า ถึงเวลาที่จะต้องเรียนรู้กันใหม่อีกครั้งหนึ่งอ่ะ มันเหมือนย้อนกลับไปที่จะต้องเรียนรู้กันใหม่ ถ้านะคะบางคนนะธาตุลมคือถ้าคนเก่าได้ติดต่อกลับมา ถ้าคุณมีลูกกันเนี่ย มันเหมือนว่าคุณนะคะ เคยมีปัญหาในอดีตอะช่วงนี้มันเหมือนว่าเขาคนนี้นะพยายามจะทำไมคะขอโอกาสกลับมาเรียนรู้กลับมาปรับความเข้าใจนะคะนะคะ เนี่ยนะคะ Strength เขาบอกว่านะอย่าใช้พลังงานของความเข้มแข็งหรืออย่าใช้ของพลังงานของความรู้สึกที่ทำไมคะเราเสียใจและเราก็ใจแข็งเรารู้สึกเราบอกว่าเราอดทนเราไปไหวเราเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวได้หรือมันเป็น energy พลังงานที่มันเหมือนว่าบางทีเราก็รอคอยเขานั่นแหละแต่เขามานะคะเราก็ทำไมคะให้เขาบอกว่า ให้ลดพลังงานของความที่เป็นแบบคนใจแข็งคนที่เป็นแบบดูเด็ดเดี่ยวดูแบบมีอีโก้สูงอะไรแบบนี้ให้แบบว่าให้ใช้ความอ่อนโยนนะคะให้ใช้ความอ่อนน้อมหรือใช้ความรู้สึกที่แบบว่าเมื่อก่อนเคยรักกันเคยอยู่เป็นครอบครัวนะคะเป็นพลังงาน The Hierophant ก็คืออย่าเครียดคิดวิตกกังวลเขาคนนี้อาจจะทำไมคะปรับ energy พลังงานเป็นคนดีขึ้นหรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ คือมันเหมือนคนคนหนึ่งอาจจะทำผิดถึงเวลาที่เราได้หมุนจากกันไปอาจจะเป็นวิบากอะไรสักอย่างหนึ่งที่เราได้ชดใช้ถึงเวลาที่มันหมดวิบากกรรมหรืออะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะได้กลับมาอยู่กันเป็นครอบครัวเขาคนนี้ก็อาจจะดีขึ้นก็ได้นะคะ อาจจะเป็นการมาปรับความเข้าใจและ มีความรักที่ดีขึ้นก็ได้เช่นกันนะคะเขาบอกว่าใครบางคนที่อดทนรอคอยจริงๆชาวธาตุลมนะคนคนนี้ก็น่าจะอาจจะกลับมาเป็นคนดีของคุณก็ได้เช่นกันนะถ้าเรื่องเล่ามันเหมือนสถานการณ์ความรักเลยนะคะมันจะไม่ค่อยขึ้นอย่างอื่นเลยนะคะพอหมอบอกว่าสิ่งอะไรที่คุณกำลังจะเจอหรือจะเกิดอะไรขึ้นหรืออะไรกำลังจะรอพวกคุณอยู่เนี่ย มันเป็นสถานการณ์ความรักตลอดเลยอะ <laughs> energy เนี้ยนะคะคือแบบ คือเรากำลังรอคนคนนี้กลับมาเรารอคนคนนี้ติดต่อมานะคะด้วยทำไมคะเราอดทนรอคอยเราพยายามเหมือนว่าเราเข้มแข็งอยู่ตัวคนเดียวหรือจะอยู่กับลูกหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ นะมันเป็นคล้ายๆแบบนี้นะคะเขาบอกว่าค่อยๆเรียนรู้กันไปอาจจะมีความมั่นคงหรืออาจจะได้กลับมาอยู่เป็นครอบครัวชาวธาตุลมนะถ้ามันเป็นจริงสำหรับคนที่รออยู่ใช่ไหมคะมันก็เป็นพลังงานที่ดีนะบางครั้ง เขาก็อาจจะไม่ได้อยากจะทำอะไรที่ไม่ดีก็แล้วแต่นะคะมันเหมือนเราได้ห่างกันไปเพราะตอนนี้ความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กำลังจะมาเกิดทุกคนอะนะการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะคะในเรื่องความรักความสัมพันธ์จะเกิดทุกราศีเลยนะจะทยอยเกิดกันไปนะคะสังเกตเพราะว่ามันเป็นแบบการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะคะ Wheel of Fortune เราไม่สามารถกำหนดได้นะในวิบากกรรมนะคะกรรมดีกรรมไม่ดีอะไรเงี้ยถึงเวลาที่ทำไมคะความรักความสัมพันธ์ที่เขาเคยห่างเราไปอาจจะหมดวาระและเขาก็จะได้กลับมาอยู่กับเรานะคะทำตัวเป็นคนดีอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันให้เรียนรู้นิสัยแล้วก็ศึกษานิสัยใจคอกันไปก่อนนะคะอย่าเพิ่งหวาดระแวงนะคะ นะคือเหมือนว่าให้พูดจาให้ใช้คำพูดด้วยทำไมคะให้ใช้คำพูดด้วยพลังงานที่สวีทนะคะอย่าใช้พลังงานของสเต็งนะคะคืออีโก้เข้มแข็งนะอดเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ใช้คำพูดที่ดูเหมือนแข็งๆอะนะคะที่ใช้คำพูดดูเหมือนเย่อหยิ่งหรืออะไรแบบนี้นะคะถ้าใครที่รอนะคะ แต่ถ้าใครที่ไม่ได้รอนะคะก็คือมันจะเป็นแค่พลังงาน energy ความรู้สึกที่เรานึกถึงก็ได้เช่นกันนะคะ ขอดูนะคะเพิ่มสิ่งที่กำลังจะเข้ามาสิ่งที่กำลังจะไป สิ่งที่กำลังจะเข้ามาสิ่งที่คุณกำลังจะเจอนะธาตุลม2ถ้วยแปลว่าทำไมคะ คุณกับเขาที่ห่างกันไปเพราะวิบากต้องไปใช้ชดใช้อะไรบางสิ่งบางอย่างไม่ว่าคุณจะห่างกันไปเท่าไหร่2ถ้วยแปลว่าทำไมคะอาจจะมีการปรับความเข้าใจนะคะ นะคะเขาเรียกว่าอะไรอะจับมือไปด้วยกันนะคะเคมีตรงกันมากลับมาเข้าใจกันได้มีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะคะการให้และได้รับที่เท่าเทียมกันอาจจะ ไม่ใช่ห้วงฝันจินตนาการของคุณก็ได้นะคะชาวธาตุลมนะมีการปรับความเข้าใจน่าจะเป็นไปทำในทำนองที่ดีเพราะไพ่ใบแรกคือมันเป็นการหวนกลับนึกถึงเรื่องราวในอดีตหรือนะคะทั้งความเครียดหรือความทุกข์บางคนไม่เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงคืออยู่ในห้วงจินตนาการของคุณแค่นั้นคือฝันไปแล้วเราก็เครียดทุกข์เศร้านึกถึงคนรักหรืออะไรอย่างนี้แต่บางคนที่มันถึงไซเคิลทำไมคะไซเคิลที่มันเหมือนว่าห่างกันไปหรือเลิกกันไปเนี่ยจบแล้วคนคนนี้จะได้กลับมาหาคุณนะคะมิถุนตุลกุมนะคะเพราะว่ามันเป็นความรักในอดีตที่มันแบบมีลูกด้วยกันนึกถึงภรรยานึกถึงลูกอะไรเงี้ยส่วนใหญ่หมอเชื่อว่าคนที่จะกลับมาน่าจะมีลูกติดมากกว่า มันเป็น energy แบบนั้น6ถ้วยความรักเก่านะคะถ้านะเลิกกันนานหรือไม่ได้แบบใครที่รอคนเก่าที่เป็นธาตุลมอาจจะไม่ได้กลับทุกคนนะคะอันนี้คือเราเช็คพลังงานที่กำลังจะเกิดอะไรขึ้นอะไรที่กำลังจะเข้ามาเพราะมันแบบ6ถ้วยใบนี้คือส่วนใหญ่คนที่มีครอบครัวหรือมีลูกติดที่สามีทิ้งไปแล้วลูกก็อยู่กับตัวเองนะคะนะคะ นะ อาจจะเป็นคู่แหละแต่ก็คือมีการทำไมคะชดใช้วิบากกรรมอะไรบางสิ่งบางอย่างทำให้เขาและเธอได้ห่างกันไปความรักเก่านะคะได้กลับมานะ เอาละค่ะมาดู นะคะ แต่บางครั้งนะคะตัวคุณนะชาวธาตุลมตุลกุมมิถุนคุณอาจจะยังคิดว่าฉันมีความมั่นใจในตัวเองฉันอยู่คนเดียวได้ฉันอยู่ตัวคนเดียวได้ฉันไม่อยากได้ความรักนะคะนะ นะหวงอิสระอะไรอะไรอะไรนะหวงอิสรภาพเขาเรียกอะไรอะ ความโสดบอกว่าเหมือนว่าไม่ต้องกลับมาฉันก็อยู่ได้บางครั้งมันอาจจะมีอีโก้ตรงนี้นะคะเพราะพลังงาน Strength คือการมีอีโก้เขาบอกว่านะคะไม่ต้องเครียดคิดวิตกกังวลพลังงานไพ่พระมาแล้ว Empress นะคะในท้ายที่สุดนะคะในการเฝ้ารอคอยเนี่ยนะคะคนคนนี้ยังไงก็แพ้ทางคุณนะคะนะคะ เราได้รับชัยชนะเพราะเราเป็น Empress เราเป็นภรรยาที่ถูกต้องภรรยาที่แท้จริงยังไงเขาก็ต้องโฟกัสมาที่เรานะคะ นะคะ ในการในความรักหรือในพลังงานอันนี้คือคุณเป็นผู้ที่ได้รับแบบยังไงอะ ได้รับ เหมือนเราได้รับชัยชนะแบบนี้นะคะเราได้รับชัยชนะเขากลับมา ถ้าเราเป็นภรรยานะคะเลี้ยงลูกเป็นภรรยาที่ถูกต้องนะคะแสดงว่าจริงๆตัวคุณก็แอบรอคอยเหมือนกันแหละไม่สามารถเปิดใจให้ใครได้เลยที่จะเข้ามารออยู่เหมือนกันแหละนะคะเนี่ย นะคะอย่าคือไพ่อยากแนะนำว่าเราอย่าใช้อีโก้นะคะอย่าใช้อีโก้ของ เขาเรียกอะไรอะความเป็นเหมือนว่า ฉันไม่ต้องการฉันไม่ได้รอเธอถามตัวใจตัวเองดีๆพลังงานชาวธาตุลมนะคะถ้ามันมีโอกาสได้กลับมาพูดคุยหรือปรับความเข้าใจนะคะให้คุณให้โอกาสเพราะไพ่มันไปในทำนองนั้นนะคะวันนี้คือเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเหมือนเป็นความหวังดีที่สิ่งที่จะเกิดขึ้นให้คุณได้รับรู้ก่อนว่าสถานการณ์อะไรจะเกิดขึ้นบางทีนะคะคือบางทีคุณคิดว่าเอ้ยจะไม่เอาแล้วเขาบอกว่าให้ใช้การพูดหรือการเจรจาติดต่อสื่อสารนะคะอย่าใช้อีโก้หรือทิฏฐิมานะที่สื่อสารต่อกันมันอันนั้นมันจะทำให้คุณแบบว่าทำไมคะเครียดวิตกกังวลไม่มีความสุขบางครั้งเราอยากจะพูดให้เขาเจ็บปวดนะคะแต่เราอะต้องถามว่าจริงๆคุณรอคอยเขาใช่ไหมรอให้เขากลับมาหรือเปล่าถ้าคุณบอกว่าฉันไม่ได้รอฉันอยู่คนเดียวได้แล้วโดยที่ไม่ใช้อีโก้ฉันไม่อยากเอาเขาแล้วเพราะเขาไม่ดีก็อันนั้นขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณนะคะธาตุลมตุลกุมมิถุนนะคะขึ้นอยู่กับการกระทำของคุณเองเพราะทั้งหมดทั้งมวลความสุขหรือความทุกข์เราจะต้องเป็นผู้ทำไมคะรับผิดชอบชีวิตของเราเองแต่ไพ่หรือการดูดวงช่องหมอแจเนี้ยนะคะมันไม่สามารถนะคะไปการันตีได้ว่าคนคนนี้กลับมาจะดีหรือไม่ดีเพราะว่าเราดูแบบทำไมคะรวมเป็นแบบส่วนใหญ่ทั้งตุลกุมและมิถุนคือเราเช็ค energy ล่วงหน้าในเดือนกรกฎาคมว่ามันจะมีทรายสัญญาณอะไรประมาณไหนนะคะ เหตุการณ์นี้ไพ่ได้เล่าแบบประมาณนี้นะคะขอดูผลลัพธ์จริงๆผลลัพธ์มันออกแล้วล่ะค่ะนะคะ2ถ้วยนั่นนะนะกับ Empress นะผลลัพธ์นะคะ Death นะคะเขาบอกว่า transformation นะคะคือ การจบสิ้นอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วก็มันจะก่อเกิดสิ่งใหม่นะคะบางสิ่งบางอย่างจะได้จบไปสถานการณ์ที่ดีกำลังจะเริ่มต้นขึ้นหมายถึงว่า คนที่ห่างเราไปนะคะมันจบสถานการณ์นั้นแล้วเพราะว่าทำไมคะมันรอไซเคิลที่ทำไมคะกลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะ The Death จบเพื่อเริ่มต้นใหม่อะไรบางสิ่งบางอย่างในสถานการณ์นะคะเห็นไหมคะอันนี้คือเป็นไพ่ผลลัพธ์นะคะเอาคำผลลัพธ์ที่ถ้าคุณ ทำตามไปตามไพ่หรือสถานการณ์มันเข้ากับคุณจริงๆแล้วบังเอิญคุณอะธาตุลมได้มาฟังคลิปนี้พอดีใช่ไหมคะนะมันเป็นได้ทั้งว่าคุณธาตุลมเองหรือเขาที่เป็นธาตุลมก็ได้เช่นกันคือมันจะเชื่อมโยงกันนะคะคนของคุณเขาบอกว่าการเริ่มต้นใหม่สิ่งใหม่นะคะเพราะว่าทำไมคะ The Lover เนี่ยนะคะยังเป็นความรักสามารถ ปรับความเข้าใจ ไพ่บอกว่าคุณยังรักเขาอยู่และเขาก็ยังรักคุณอยู่ คือการเคลียร์อะไรบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ดีต่อใจที่มันจะจบสิ้นไปแล้วเราก็กลับมารักกันนะคะนะคะ เขาบอกว่า นะคะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ นะคะ เกี่ยวกับ <coughs> เรื่องเงินหรือความมั่นคงนะคะ เขาบอกว่าบางครั้งถ้าความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ เดี๋ยวหมอขอขยายสี่เหรียญหน่อยนะคะ เขาบอกว่าความรักความสัมพันธ์นี้สี่เหรียญนะคะ วัตถุเงินทองมีอิทธิพลสำหรับชีวิตคุณหรือเปล่านะคะ นะคะ เขาบอกว่ามันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะคะ คิดเรื่องเดิม คิดเรื่องวัตถุเงินทองเยอะเกินไปหรือเปล่าในความสัมพันธ์ หรือเรากำลังจะคิดมากว่า <coughs> นะคะ <coughs> อย่าเอา <coughs> ความคิดแบบเดิมๆ สิ่งที่เราคิดหรือสิ่งที่เรายึดติดนะคะ ในเหตุการณ์เดิมๆอะไรนะคะ มาทำไมคะ มาตามหลอกหลอนเรานะคะ บางสิ่งบางอย่าง สี่เหรียญนะคะ เพราะว่าไพ่10เหรียญ อันนี้คือยังอยู่เป็นครอบครัวนะคะ มาขอขยายสี่เหรียญหน่อย เพราะว่าบางครั้งทำไมคะ สมมุติว่ามันจะมีสถานการณ์ที่มันเหมือนว่าคล้ายๆว่า นะคะความมั่นคงในครอบครัวทำให้นะคะ คนคนนี้จะต้องแยกจากคุณไปไปทำงานที่อื่น และก็ไปมีความสัมพันธ์ที่อื่นหรืออะไรก็ได้นะ หรือบางคนไม่ได้มีความสัมพันธ์ คือเขาไม่ได้นอกใจไปนะคะ คือเขาต้องไปทำงานที่อื่นที่ไกลๆ ไม่ได้กลับมาอยู่กับคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะทำไมคะ เราต้องการความมั่นคง เราต้องการความร่ำรวยให้ชีวิตเขาอาจจะต้องการ หรือตัวคุณอาจจะต้องการนะคะ แต่ทีนี้ทำไมคะ มันทำให้เราต้องแยกจากกันไป ถึงเวลาที่เราจะต้องทำไมคะ กลับมาอยู่ด้วยกันนะคะ บางครั้งมันเหมือนชาวธาตุลมenergy ไพ่อยากจะบอกว่าตัวคุณน่ะกำลังรู้สึกแบบนี้หรือเปล่าว่า ถ้าเกิดว่าเงินหรืองานมันมีปัญหาวุ่นวายนะคะ ทำให้คุณกับเขาได้แยกจากกันไป และเราก็ต้องนั่งรอกัน ไม่มีความสุขในความรัก จริงๆเงินก็อาจจะนะ ความฝันจินตนาการหรืออะไรต่างๆ มันก็อาจจะไม่ได้สำคัญกับชีวิตความรักของคุณก็ได้เช่นกันนะคะ คุณอยากได้โอกาสแบบการเริ่มต้นใหม่ที่ได้มาอยู่ด้วยกันนะคะ ได้มีความรัก ได้มีความสุข ไม่อยากรอคอย ไม่อยากอยู่ห่างไกลนะคะ นะบางครั้งอาจจะต้องเดินทางไปทำงานที่อื่นหรืออะไรแบบนี้ หรือแยกจากกันไปเนี่ยนะคะ แล้วก็โอนแค่เงินมา ความสุขหรือความสวีทหรืออะไรแบบนี้ เราไม่เคยได้รับ เราจะได้แค่เงินหรืออะไรประมาณนี้แค่นั้นเองนะคะ เนาะ ถ้าสมมุติว่าใครที่แบบว่าไม่ได้เลิกกันไป เขาเรียกว่ายังไงอะ ไม่ได้เลิกกันไปแบบ ไม่ได้เลิกกันไปแบบไปมีคนอื่นอย่างเงี้ยแต่บางครั้งก็มันอาจเรื่องราวเรื่องเล่ามันก็อาจจะเป็นพลังงานแบบนั้นก็ได้คือไปทำงานที่อื่นเพื่อจะมีความมั่นคงมากขึ้นแล้วคนของเราก็ทำไมคะไปคุยกับคนอื่นไปคบคนอื่นแล้วก็เลยทำให้เขาอะไม่ได้กลับมาอยู่กับเรานะคะบางครั้งวัตถุธาตุหรือเงินทองเนี่ยไม่ได้จำเป็นกับความรักมากเกินไปใน energy ที่คุณรู้สึกอะนะคะพลังงานของคุณอะก็จะเข้ามาแบบเนี้ยให้ชาวธาตุลมได้รู้สึกนึกคิดว่า คนคนหนึ่งนะคะเราไม่ได้อยากให้เขาแยกจากไปเราไม่ได้ต้องการอะไรเลยเราอยากต้องการความรักความสุขในอดีตให้เขาอยู่กับเราเนี่ยดีกว่าหรือมากกว่านะคะ นะ ก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะคะชาวธาตุลมตุลกุมมิถุนสิ่งอะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะในเดือนกรกฎาคมนะคะเป็นการอ่านพลังงานภาพรวมนะคะซึ่งอาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างก็แล้วแต่นะคะขอบคุณมากๆสำหรับคนที่เข้ามาดูท่านใดที่นะคะอยาก เรียนไพ่ทาโร่นะคะเดือนละ900 บาทนะสมัครสมาชิกหน้าช่องนะคะ กดเข้าไปเลยค่ะมีวิดีโอตั้งหลายวิดีโอนะคะฟังจบก็สามารถดูดวงความรักได้เลยนะคะมีคลิปไว้แล้วก็ขอบคุณมากๆสำหรับคนที่กดติดตามคนที่ไม่กดข้ามโฆษณาขอให้ธาตุลมนะคะพบเจอแต่สิ่งที่ดีงามตัดสินใจในสิ่งที่ถูกที่ควรทั้งหมดทั้งมวลขึ้นอยู่กับนะคะ เขาเรียกว่าทั้งหมดทั้งมวลขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของตัวคุณเองนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่นะคะคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ